เราจะกดที่ปุ่ม V% นะคะ กดค้างไว้ค่ะ ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะ สวัสดีค่ะ กล้องสำรวจศูนย์รังสิตนะคะ ค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำการเปิดเลเซอร์นะคะ ของตัวกล้องวัดมุมนะคะ Precision DE-2L นะคะ จะเป็นยังไงเข้าไปดูกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับกล้องสำรวจศูนย์รังสิตอีกครั้งนะคะ ค่ะ วันนี้เราจะแนะนำวิธีการเปิดใช้เลเซอร์ของตัวกล้องวัดมุมนะคะ กล้องวัดมุม Precision DE-2L นะคะ จะเป็นยังไงมาเริ่มกันได้เลยค่ะ เริ่มแรกนะคะ เรากดเปิดตัวเครื่องก่อนนะคะ ที่ปุ่มสีเขียวตรงนี้นะคะ กดไปได้เลยค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะคลายล็อกนะคะ หมุนตัวกล้องหนึ่งครั้งนะคะ เพื่อเป็นการเซตตัวเครื่องนะคะ แล้วก็ล็อกนะคะ ต่อมานะคะ ก็จะเป็นตัวเลนส์กระดกนะคะ คลายล็อกค่ะ แล้วก็หมุนหนึ่งครั้งเพื่อเป็นการเซตเหมือนกันนะคะ ต่อไปเราจะมาเปิดตัวเลเซอร์ชี้หมุดนะคะ เราก็จะมากดที่ปุ่ม SFT นะคะ ค้างไว้นะคะ ค่ะ พอไฟขึ้นนะคะ ก็แปลว่าตัวเลเซอร์เริ่มทำงานนะคะ นอกจากขึ้นหน้าจอแล้วนะคะ ตัวเลเซอร์ก็จะแสดงไฟแบบนี้นะคะ ชี้ลงมาข้างล่างค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาเปิดตัวเลเซอร์ชี้เป้านะคะ ตัวเลเซอร์ชี้เป้าเราจะกดที่ปุ่ม V% นะคะ กดค้างไว้ค่ะ ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวเลเซอร์ชี้เป้าก็จะขึ้นมาทำงานแล้วนะคะ ก็จะมีไฟเป็นสีแดงนี้ค่ะ เดี๋ยว ให้ดูนะคะ ก็จะเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของตรงนี้ทั้งเลเซอร์ทั้งตัวชี้ปุ่มและชี้เป้านะคะ จากการเปิดเลเซอร์จากตัวกล้องวัดมุมนะคะ Precision DE-2L นะคะ ก็ขอบคุณมากที่รับชมเลยมากเลยนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ